เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเห็นช่างหน่อยอ่าเชิญเชิญหน่อยครับ
อ่านี่ค่ะช่างเชิญหน่อยค่ะ
เชิญหน่อยครับ เชิญหน่อยครับ
นี้เป็นช่างนะคะมาจากที่หนองคายใช่ไหมคะ
มาอันนี้วินเนอร์เชิญหน่อยครับวินเนอร์
มา
อ่า
วินเนอร์นะคะนี่นี่เลยน้องวินเนอร์นะเป็นคนติดต่อแล้วติดต่อได้แบบทีเดียวเลย
วิน วินเนอร์เป็นคนติดต่อช่าง สามวันนะครับ search อินเทอร์เน็ตไปเจอคนนี้
อ่าเนาะอ่าอ่าวินเนอร์อ่า
แล้วเฮียอ้วนเห็นรูปคนนี้เฮียอ้วนเลยบอกว่าคนนี้แหละ เพราะว่าปู่เลือกเขาให้ให้เขามาสร้าง
นั่นไง จริงเราเห็นครั้งแรกเรารู้เลย
แล้วผลงาน ผลงานของเขาที่เขาสร้างนะครับ เป็นพญานาคองค์ใหญ่ที่ที่ไหนบ้างนะครับ
ก็หลายที่ครับ
หลายที่อืมอืม
ครับ จน จำไม่ได้ครับ <laughs> มันเยอะ
จำไม่ได้ องค์ใหญ่ๆที่โอ๊ตส่งให้ครูวิพรดู
ที่มุกดาหารด้วยใช่ไหมคะอืม
ครับผม
ที่เป็นเกี้ยวองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ที่มุกดาหารสีน้ำเงิน
อ๋อที่เราเพิ่งไปกราบ
ๆอืมคือจริงๆเขาเขาเขามาทำภารกิจนี้นะครับ ทุกท่านเลยอยากจะบอก ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เนาะได้ร่วมกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปได้สรุปกันฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ครับครับ
เหมือนปู่ท่านเลือกอะค่ะ จริงๆแล้ววินเนอร์แค่เป็นเหมือนตัวกลางที่แบบว่า search อินเทอร์เน็ตเพราะว่าเราใช้อินเทอร์เน็ต
อืม ครับ อืม
อ่า
เป็นตัวเชื่อมใช่ไหมคะ
ได้
อืม
แล้วก็เจอพี่คนแรกติดต่อปุ๊บโทรปั๊บได้ได้
ใช่
นั่น
เลย คือแบบเหมือนวางปุ๊บปุ๊บแล้วเขาจะมาเชียงใหม่พอดีในวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
อ่า
ครับผม
ใช่
คือมาพอดีอะค่ะ แล้วก็
อืม
คือทุกอย่างแบบเหมือนประจวบเหมาะเกินไป <laughs> บางที
เนาะ
ใช่ เหมือนตั้งเอาไว้
แบบ
set up ไว้แล้ว
ยังเล่าให้พี่ลุงฟังเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยทุกอย่างถูกจัดวางได้สวยงามมากเราแอบมีกังวลแต่เราก็เป็นคน
ค่ะ
เอ็น แอล พี เนาะเราก็จะไม่แบบว่าเรารู้สึกว่าได้แน่ๆ
ครับ ครับ
ถ้าปู่จะให้หนูสร้างปู่ต้องหาคนให้แน่นอน
อืม
เราวางใจทั้งทั้งที่แบบแล้วอยู่พี่อูบอกว่าได้แล้วนะวินเนอร์ส่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอือหือเราเห็นภาพพญานาคองค์สีฟ้าองค์สีน้ำเงินนะคะ เราปิติเลยเราเราปิติเลยเนาะว่าปู่เลือกให้เราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
องค์ใหญ่ใช่
เราไปไหว้แล้วเราอยากได้แบบ
ค่ะ
ปั้นฝีมือจริงๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
เออแล้วเราก็ได้หรือว่า
คือไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นช่างคนเดียวกันวินเนอร์ก็ตกใจเฮ้ยคนนี้เหรออะไรเงี้ยคือแบบ search ไปดูเห็นแบบผลงานว่าแล้วเขาจะว่างให้เราไหมด้วยเราก็คิดเนาะเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวปู่จะไปตามบอกความบอกความรู้สึกหน่อยตอนที่วินเนอร์ติดต่อไปอ่ะก็โดนปู่ไปตามใช่ไหม
จริงๆโทรกับพี่เขาค่ะ
รู้อยู่อืม
โทรคุยกับพี่เขาต้องให้พี่เขามาพูด
ใช่ไหม อืม มามา
มามาเล่าให้เนาะมาเล่าให้ฟัง
มามาเล่าปาฏิหาริย์นิดนึง ช่องเราต้องเป็นช่องปาฏิหาริย์ครับ
ใช่ค่ะ
มามาเชิญทางนี้ครับ
นี่เริ่มสเก็ตใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เริ่มสเก็ตเลยอยู่ไม่ได้แล้วเลยจริงๆ
ใช่เห็นไหม
ค่ะ
ขอขอโทษนะครับ
อ่ะ
เอาเล่าเล่าให้ฟังอ่ะขอขอ
อ่ะอ่ะ อันนี้ด้วย
อ่ะวินเนอร์เอานี่ละกันอ่า
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ตั้งแต่วินตั้งแต่วินเนอร์ตั้งแต่วินเนอร์ติดต่อไปอะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนแรกนะคะตอนที่ว่าคุณวินเนอร์เขาติดต่อไปเนี่ย
รู้สึกไงยังไง
ทีนี้คุณวินเนอร์เขาบอกว่าอ่าพี่รู้จักคุณโอ๊ตจับนาคไหมคะทีนี้หนูก็เลยบอกว่าไม่รู้จักค่ะ แต่ด้วยตามลักษณะนิสัยของหนูกับสามีเนี่ย ถึง คุณจะ โอเคจะดังหรือว่ายังไง แต่ถ้าจิตเราไม่บุญสัมพันธ์กัน อันนี้ไม่ได้
นี
ต้องข่อโทษนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
สาธุ
สามีเนี่ยมีดาราติดต่อมาหลายอาจารย์
โอ้สาธุ
แต่แกแค่ดูหน้า ถ้าแกไม่มีบุญสัมพันธ์แกตอบปฏิเสธเลยค่ะ
ว้าว
นี่คือสิ่งที่ตอนแรกพวกหนูอะหนูอะคิดว่า อ่ะแฟนไม่มีปฏิปฏิกิริยาที่ปฏิเสธละ
อืม
ทีนี้หนูก็เลยโทรกลับมาหาคุณวินเนอร์
อืม
ค่ะเดี๋ยวหนูจะรับ ปกติถ้าแฟนเขาไม่ถูกเนี่ยเขาจะไม่เอาเลยค่ะ
โอ้อันนี้เพิ่งรู้นะ
เขาจะปฏิเสธตั้งแต่ครั้งแรก
โอ้โหค่ะ
แล้วทีนี้ หนูอ่ะเคยดูคุณโอ๊ตจับนาคเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่สามถึงสี่เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะใน YouTube หนูก็ยังมีอยู่
อ่า
ค่ะ
หนูเข้าดูทุกคลิปแต่หนูไม่รู้จักชื่อ
ค่ะ เอา
อื
แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ
ม
โอ้ยค่ะ
หนูปฏิบัติตามคุณครูกับ
ค่ะ
โอ้บุญสัมพันธ์บุญสัมพันธ์
ที่ ที่ที่ได้บอกกันมาอย่างเงี้ยแต่หนูไม่จำชื่อไม่ได้
ค่ะ
อืม
และแล้ววันนั้นที่ปู่ไปตามเนี่ย หนูกับแฟนเนี่ยก็คือเกิดอาการแบบว่าอยู่ไม่ได้มันร้อน
อืม
โอ้
ทีนี้มันหาว
เห็นไหมฉันทำงานเองเลย
หาวตลอดแล้วก็หนักหลัง
หนูรู้ตลอดเลย
หนูก็เลยบอกแฟนว่าสงสัยจะมีปู่มาตามแล้วล่ะ
อ่า
อ๋อ
ทีนี้แฟนหนูขับรถก็หาวตลอด
อืม
เราอยู่ตอนนั้นเรากลับกาฬสินธุ์ไปงานบวงสรวงของครูบา
อืม
ครับ
อาจารย์เราอะค่ะก็อยู่ไม่ได้ค่ะ ก็หนักหนักหนักจนได้โทรมาหาคุณวินเนอร์
ก็
ค่ะ
อืม
แล้วถึงจะโล่ง
อืม
อืม
อ๋
คือ
อ่า
อ
คือมันเหลือเวลาสี่วันนะครับพี่บอลแล้วที่เราหาช่างไม่ได้
ใช่ เราหาช่างไม่ได้
ค่ะ
เฮียโอ๊ตก็แบบว่าครูพี่อ่าพี่อูต้องหามาแล้วสักพักหนึ่งเฮียมึนหัวมากเฮียก็เลยไปปักธูปสามสิบหกดอกเฮียเลยบอกว่า
แล้ว อ่า
ไปตามลูกหลานที่ท่านอยากจะให้ปั้นท่านมาปั้นเองแล้วกันนะ
นั่นไงสาธุเห็นไหมทุกคน
เราก็ทำงานตามเรา ก็เลยปักลงสักพักหนึ่งก็บอกวินเนอร์วางใจสบายวินเนอร์เอารูปช่างมาให้ดูใช่ไหม
อยากอยากให้ได้ยินเสียง
ค่ะ
พอพอวินเนอร์เอารูปช่างมาให้ดูเฮียบอกคนนี้แหละ
ค่ะ
เขาไม่ได้ทำงานให้เราเขาทำงานให้ปู่เดี๋ยวปู่ท่านจะไปตาม
ค่ะ
แล้วสถานการณ์คือของวินเนอร์คืออยู่ในรถนะคะอยู่ในรถ
เอง อืม
search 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 อาโทรเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อื มโทรเลยใช่
มันเหมือนปุ๊บปุ๊บเลยอะค่ะใช
เนาะเราก็ได้อ่ะ
่ค่ะ
นี่แหละเขาเรียกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งกุญแจหนึ่ง key นะครับที่มันทำให้เราเห็นว่าทำไมเราต้องอยู่ในโลกออนไลน์เจตนาเราสำคัญสุด